ปัญหาภัยแล้งเป็นภัยธรรมชาติที่นำความเสียหายทางเศรษฐกิจทั้งทางด้านการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภค บริโภค ทั้งในด้านผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องพึ่งพาแหล่งน้ำธรรมชาติ เนื่องจากปัจจุบันความต้องการใช้น้ำมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี ประกอบกับการที่ไม่สามารถกักเก็บน้ำและการรวมน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขาดการบริหารน้ำอย่างมีระบบแบบแผน ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำตามมา ทั้งนี้ สภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน หรือ สสน.เทศบาลตำบลทุ่งผึ้ง และชุมชนบ้านหัวฝาย บูรณาการความร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่ในตำบล ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีการใช้ประโยชน์ในวงกว้าง และยังเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่มีน้ำตลอดทั้งปี มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการผันน้ำจากอ่างแม่กงกลาง มาจัดเก็บยังถังพักน้ำ เพื่อกระจายเป็นน้ำอุปโภค และน้ำสำหรับทำการเกษตรในพื้นที่ รวมทั้งการสร้างฝายชะลอน้ำ และฝายดักตะกอนเพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำ
ครับช่วงก่อน ที่จะ โครงการนี้เข้ามา เราก็ขาดแคลนน้ำในหมู่3เนี่ย ถ้าถึงหน้าแล้ง ต้องให้เทศบาล ขนน้ำไปให้น้ำอุปโภค แล้วก็น้ำบริโภคน้ำกินก็ ซื้อจาก แหล่งน้ำที่สะอาด มากินก็เป็นการที่ว่า ต้องสูญเสีย เงินหรือว่าสูญเสีย การจัดการในครัวเรือน ตอนนี้ก็ได้น้ำมาใช้ได้น้ำจากอ่างแม่กงกลางมาในโครงการของ สภาเกษตร ก็ได้น้ำใช้เกือบทุกครัวเรือน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งก็ต้อง ขอบคุณแทนชาวบ้านด้วย
โดยในอนาคต สภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง มีการวางแผนต่อยอดที่จะพัฒนาจากน้ำเพื่อการอุปโภค เป็นแหล่งน้ำที่มีความสะอาด ปลอดภัย ใช้เพื่อการบริโภค และสามารถสร้างรายได้ให้เกิดในชุมชน หากมีน้ำต้นทุนที่พอเพียงต่อการใช้งาน ก็จะขยายผลการจัดการน้ำไปยังพื้นที่ใกล้เคียงต่อไป